อ้าวคือบ่คือเดียวเนาะ
เขาไปกวดมันเห็น
ปานนั้นเขาไป เขาไปกวดอัน ไปกวดว่าแม่นลูกเฮาหรือบ่แม่นลูกเฮาเขาคือว่าโกงกันกับพ่อกับแม่ มันเฮาคือโกงเดียว
เป็นพ่อมัน <laughs>
บ่ฮู้แล้ว
มันมีอัน
บ่ได้เบิ่ง กวดเลือดแต่ละเทื่อก็ บ่ได้ถาม มื้อนั้นหั้นถาม
มันมีอันนั้น มวลเลือดอย่างกับมวลเลือดอย่างวะ แล้วได้ลูกเป็น บางทีก็คือพ่อบางทีก็คือแม่ บางทีก็เป็นอัน มวลเลือดเดือนนี้แหละ อ่านเลยนะ สบายดีสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กสาวลาวลงซานเด้อ มื้อนี้เราสิ มาเฮ็ดอาหารแลงอาหารค่ำเนาะ เจ็บคอ ฝนตกหมดมื้อมื้อนี้ไฟดับอีก พ่อหาก็อันไปอันก็คือว่าเป็นหาปลา
จับคุณเอาเปาอันนี้ อันดีมันไปขายมืดยังสิหั่งอันนี้มา
ป๊า <laughs> อีพ่อไปเอาอีพ่อได้ต่อ
เป็นเดือดติบ่
มันขิวเนาะมันยังบ่ตายมันสิบ่
อืมสิดันมือ
แล้วมันดัน ยังสดๆอยู่ให้อีพ่อหากเอามา เอ้ยยังดิ้นเดวๆอยู่ ขายเนี่ยละวันนี้
ขายได้แล้วโอ้ลืม
ยังได้แต่หากิน
ล้างอันนี้
<laughs> ยังไตเดวเดวเดวอยู่
ปิ้งวันนึงนะ
อืม ขยื่งเลยมันไตอยู่ เพราะว่าซุปยังกินได้
เปิ้นก็ตายอยู่พอ
กับอัน กับได้เอียงก็นอบุญเนาะนี่เนาะ แม่นบ่
อืมอืม
อืม
ระวังน้ำเด้อ
เคลียร์ซัก นอบุญ เอาไว้เฮ็ดแจ่วมื้ออื่นเนาะมีสามอัน มัดไปซื้อมาก็มัดอันสาวพัน
ขออภัยในความมืดเด้อทุกคน
ห้าสิบจังบ่ เอาเขาซื้อมื้อนั้นเออนอค่ะ มื้อนั้นนอค่ะอันนี้นอบุญ พอไปหามื้อสวยนี่ เดี๋ยวเราสิมาปิ้งกุ้งแล้วก็สิมาตำแจ่วเนาะแจ่วซีสวนเอ้ยแจ่วซีฟู้ดแจ่วซีสวนมาแต่ไส นี่กุ้งที่เราอันตำแล้วมันยังยังเหลือเพราะอีแม่อยากกินอยากกินปิ้งอะนะก็เลยเอาไว้ปิ้งสิปิ้งมื้อสวยก็บ่ทันแล้วหิวข้าวจนสั่น อันเตาไฟอันมีอันเตาเดียวเนาะ โอ้ยเจ็บคอ มัดแขน เดี๋ยวสิเอากุ้งไปล้างก่อน อากาศเปลี่ยนนะเริ่มเจ็บคอ แข็งเลยป้าหากะใส่ตอนแลงแข็งละล้างก่อนอ่า หลังจากที่เราไปล้างกุ้งมาแล้วทุกคน ใส่ขนมขนมมืดพี่ใส่เป็นเกลือเป็นนัวนิดๆให้มันมีรสชาติ พอดีขนมกับบุ๊คนคนใส่แช่น้ำได้เลยนี่นะมันอันมันแข็งอะนะแช่แล้วก็ล้างละน่าจะได้ละเอากุ้งลงปิ้งเลยคุณ โอ้ยนั่นว่าละต้องรอด อย่าเด้ออย่าเด้อบ่ได้ใช้ไม้อันไม้ไม้หีบเนาะ อันนี้มันคือสิตกนี่แหละ เพราะว่ามันหูใหญ่ได้อยู่เนาะ <coughs> บ่มีเสียง เสียงแหบละบ่ค่อยได้กินน้ำเย็นเดะแต่ว่ามันหักอากาศเปลี่ยนแล้วมันสิเป็นเลย เจ็บคอเลย ตื่นมาก็เจ็บเลยเฮ้ยอย่าอย่าไปไสวะอันนี้หัวมันเอ้ยปีโป้กินวะโป้
ใส่น้ำลายยุ่นบ่หมด
สิท่ากุ้งสุกก็สิมาล้างอัน มักเผ็ดกับหอมป้อมอัน สิเฮ็ดแจ่ว แจ่วส้มน่ะแจ่วซีฟูดน่ะนะ เอาหากมันตำใส่หอมหอมเลยหากหอมป้อม มาปิ้นมันก่อน อ๋อกุ้งมันสุกไวอยู่ เขาก็ปิ้งแห้มหลายมันก็ติดเปลือกซื่อๆมันมันบ่แซ่บนะ ลุ้นแต่มันสิหลุดหลุด หลุดลงป่อง เอ้ยว่าละว่าละ บ่ทันสุดความ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เริ่มอยู่ใกล้เตาไฟแล้วเริ่มร้อนละ เมื่อกี้หนาวหนาวฝนตกเด้ ตอนนี้ก็ยังตกเด้ตกแง่แง่แง่อยู่ มาบัดนี้ ตำอันนั้น แจ่ว เริ่มหอมแล้วเด้ อืมมันเน่าอ่ะ สิเอาแต่หากมันใส่ หากหอมป้อมนี่ ส่วนใบมันกับต้นมันละสิอัน เอาไว้ใส่บั้นท้ายนะ อืม เลย อันนี้มันเป็นนัว น้ำตาลน่าจะใส่ทีหลังเพราะว่าพ่อบ่กินน้ำตาล อืม หมดละอันนี้เป็นใบอันบัวละพาเด้อสิสิตำใส่นำกันเลยหอมหอมเด้อติ๊กเคยเฮ็ดอยู่ มันหอมบัวละพานะ คือกินกุ้งแช่น้ำปลาเลยแหละ ลืมกระเทียม ลืมได้ไง แล้วก็อีกสูตรหนึ่งหั้นแม่นอันเอาวาซาบิใส่นำอะนะ ตำแจ่วซีฟู้ดแล้วใส่วาซาบินะกินคือว่าแซ่บแซ่บสำหรับคนที่ว่ามักวาซาบิ คันไผบ่มักก็น่าจะบ่แซ่บเนาะบ่มัก แต่กี้อั่นติ๊กก็บ่กินเดะ วาซาบิน่ะ รู้สึกว่ามันฉุนเกินไป แต่พอได้แบบลองกินหลายเทื่อละอืม มัก แซ่บ แล้วตำให้มันเล็กๆเนี่ยแหละ มะนาว โอ้กล่องบักนาวเอามาไว้นี่ ตัวเองเอามาไว้นี่นะบ่จื่อ อืมเพื่ออีพ่อก่อนแล้วจึงบีบใส่อีก ย้านเราสิส้มโพดเพราะว่าเราบ่ใส่อัน น้ำตาล เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งก่อน สิเอาน้ำหยดใส่หน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาแล้วสิเค็มโพด อืม คือว่าแหละบ่ใส่น้ำตาลแล้วมันเป็นจั่งใดบุแหละ อืมได้แล้วแหละ หอมป้อม ตัวโตอยู่ข้างหน้านี่เสียวขนาด ยำต่อย ยำมันดันตา มีตัวแม่มันอยู่ด้วยนะ ตัวผู้ตัวแม่ตัวตัว ตัวที่มันเป็นอัน ตัวดำๆมันนะ ลายเสือนะ บัดนี้ก็สิมาปรุงเติม สิใส่ น้ำตาลนี่ก่อน บ่ใส่น้ำตาลแล้วรู้สึกมันบ่ครบรสน่ะเนาะ อืม เห็นบ่ ใส่น้ำตาลแล้วแซ่บเลย ส้มหวาน หอมอันนั้นขนาด หอมห่างหอมป้อมแล้วก็ บัวละพา นี่จ้า น้ำจิ้มของเฮา อันนี้แบบใส่น้ำตาล อันนี้แบบบ่ใส่น้ำตาล เริ่มฮ้อนละ อยู่ใกล้เตาไฟ อันนี้ก็น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สุกแล้วจ้า คันว่าสุกหลายมันก็สิติดเปลือกซื่อๆ อืม หอม หอมขนาดเลย น่าจะสุกแล้วล่ะ นี่ทุกคน ปิ้งกุ้งของเฮา อุ๊ย <laughs> เกือบบ่ได้กิน ไปกินกันเลย มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันไม่ได้กินปิ้งกุ้งอีแม่อยากแหง <laughs> จากทะเลเพิ่นกับแกงเห็ดมันสวยนี่ฮอแรงนี่มันสวยโอ้ฮ้อนอ่ะอยากผมใช่ เอาเมื่อกี้เอาไว้เสร็จแล้วก็
กองอยู่นี่ก็ดิ
น้ำดื่มที่เราเอาไว้ให้โอ้โห
กินหลายอย่างคันคอนะกุ้ง
โอ้โห
เจียวปลาบัมเด้
แม่กินนะ
เดี๋ยวอยากเอากินเจียวอันนี้
มีนอจำเซ่
เอ้า คือกินข้าวเหนียวนะ
เอา
ตักข้าวเจ้ามาละ
เอาเป็นจะกิน
เอาละจานห่อมาเลยเอาข้าวเจ้าออกนะกินปิ้งไม่ต้องกินข้าวเหนียว
บ่เห็นเห็ดบดจักใบ ปลาไปน้ำตาลบ่มี
ที่เปลือกเลยเนาะเจียวนี่อยากกินกุ้งแช่น้ำปลานะอืม เอาใส่อัน บัวละพา ตำบัวละพาใส่มัน
แก้วนะ
อืม พิมพ์ละ
อืม เบิ่งไปเหรอ ไป
ไปไหมโด
บาตู
อืมหมาสองตัว แม่เบิดนอถุงไว้
เออ แมวนอน
อืม
บ่เฮ็ด
เอามีแต่ต้มแล้วใส่ซื่อๆแม่นวะ
บ่
ใส่ถุงซื่อ
บ่เฮ็ดแล้วมันก็ส้ม
ๆจืดว่าต้มละอืม ต้มแบบจืดแด่บ่แด่ แล้วใส่ถุง
น้ำฟด
มือจับก็ยังบ่ได้นะ
ๆแล้วเอาลง ประมาณจักนาทีบ่สิบห้าบ่ ขึ้นสะทง
เอาไว้เฮ็ดกินยามนอ
แก้วเอาน้ำอีแสง
เสียงใด
เอ้าแม่อีดิดเมื่อกี้ มันบอกว่าเอาอยาก
ถ้าไปบอลไปเอา ถ้ามันจะบอกว่าเขาเห็นร้อย
มันอยู่เฮือน
ซื้อ
ปลาแม่
ซื้อน้ำมันนั่นอยาก
เขาก็เอาขายกัน
ถุงเกินสิบพัน
อืม
เออแต่ละเพื่อนมันบ่ซื้อน่ะ มันก็เฮอกินอยู่นอนเลี้ยงน้อง
เอาเพิ่นเฮ็ดนอสอดที่เพิ่นว่า
อืมนอนทงนอนซอด
มื้อก็โทรมันมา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 เฮ้ยนี่เด้อเอา เอาโทษเด้อ
เราจะทง สองทงเนาะ
เพิ่นกินแกงเลย เอาไว้ทานน้ำ
อืม
นี่อย่างนี้
มันมากเลย
เฮ็ด
เฮ็ดอีหยังเป็น
เฮ็ดขนุนเลย
บูเฮ็ดสนุนละ
เป็นเป้า
เอาเนี่ยมันอันนั้นละ
อันไปอันไปกวดเฮ็ดใบกวดสุขภาพ มันให้แทกสายตา มันก็ย้อนอันกล้องส่อง บ่แม่น
เฮ็ดอะไร
เขาให้เอาอันมือปิดตาเบื้องหนึ่ง หรือว่าเอาเจียบังเขาให้เอาเพิ่นเอาเจียบังมันพับเจียบัง โอ้ยตัวซี ตัวอี ไปทางใดเบื้องซ้ายเบื้องขวาขึ้นเทิงลงลุ่ม แม่น ตัวเนี้ย มันยังน้อยลงน้อยลงน้อยลง
สายตาสั้น
ว่า
ยังเบิ่งไกลอยู่ติ
เขาจะมีวันขีดสีแดงสองบ่อน คันเราอ่านเห็นแล้วเขาก็เอาน้อยลงน้อยลง กลายบอนขีดสีแดงมันเส้นที่สองอะ เริ่มมัวแล้วเริ่มบ่เห็นแล้ว <laughs> เดาเอามันว่าโอเคได้ละ สายตาปกติ คันเห็นอยู่แถวอันเส้นสีแดงอันนั้นสายตาปกติ คันว่าอัน กลายเส้นเส้นอันสีแดงสองเส้นลงลงลุ่มมาแล้วมัน สายตายาวตัวน้อยๆมันสายตายาวละมัน คันบ่เห็นฮอดบ่อนอันเส้นสีแดงแล้วมันสายตาสั้น พวกเออตุนพวกเออกิ่งอะไรก็มาแทกเนาะ คันเบิ่งสองเบื้องแล้วเห็นตัวอยู่ลุ่มน้อยๆ เบิ่งเบื้องเดียว
แปลว่าเบื้องหนึ่ง เห็นยาวเบื้องหนึ่งเห็นสั้น
แม่
ลองปิดเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ลองเบิ่งมันจะเห็นคือกันบ่
มันก็เป็นสองเบื้องเนาะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วมีตัวแทกสายตาเอียงอีกเดี๋ยวตัวนั้นต้องได้แทก ว่าซ้ำนี่ก็ได้ละอะไรนะ
เสียเท่าใด
แสนหนึ่ง
บ่ ตอนนั้นเจ้าไปเฮ็ดเท่าใดหกสิบพันห้าสิบพัน
ตอนนั้น
ตอนนั้น
คันว่า บ่ฮู้กรุ๊ปเลือดว่า ต้องได้กวดเลือด อันนี้ฮู้แล้ว เขาบ่ได้กวดบ่ได้เจาะ
รูปหยังรูปโอ
เอ้ย เอ
ตอนนั้นก็ไปกวดจักผู้เสือลืม
แยกว่า B ล่ะ
แม่บ่สร้างเจอดีไปกวดเลือดนำกันตอนนั้น
คือว่าบี้เลยแต่คือว่าจี้ขาว
B หรือว่า O B ว่ะ
ๆอือเบิ่งใบกวดเลือดนะ
เราบ่ได้บอกอันท่านหมอเนาะ
บ่
ว่าว่าเรากรุ๊ปหยัง
อ้าวเขาเขาก็ถามคันเฮาฮู้เขาก็เขียนอยู่ในคันเฮาบ่ฮู้เขากวดเลือดเขาก็บอกหมดอยู่แล้ว
บ่บอกเด้
อืม
เพิ่นว่าคันว่าอยากอยากเบิ่งน่ะต้องมีนั่นนึงอีกเพิ่นว่ากวดตื่มอีกน่าจะบ่ฮู้เด้
เอา ก็ยังกวดเลือดแต่ละเทื่อมันก็มี
บ่มีเด้แต่เขาจะอยากรู้ต้องบอกเขาอีกเขาจังอันนั้นให้เบิ่งให้อีกว่าซั่น
เขาก็เขียนใส่หั่น
อ้าวคือบ่คือเดียวเนาะ
เขาบ่กวดมันหู
ปานนั้นเขาไป เขาไปกวดอันไปกวดว่าแม่นลูกเฮาหรือบ่แม่นลูกเฮาเขาคือว่าโกงกันกับพ่อกับแม่บัดเฮาคือโกงเดียว
คือพ่อมัน <laughs>
บ่รู้แหล้ว
มันมีอัน
บ่ได้เบิ่งกวดเลือดแต่ละเทื่อก็บ่ได้ถามมื้อนั้นหั้นถามว่า
มันมีอันนั้นมวลเลือดหยังกับมวลเลือดหยังวะแล้วได้ลูกเป็นบางทีก็คือพ่อบางทีก็คือแม่บางทีก็เป็นอันมวลเลือดเดือนนี้แหละอ่านเลยนะแม่ไม่เอา
ของเอ็มคือว่ากรุ๊ป O
เอ็มกรุ๊ปโอ
อืม
แต่งกรุ๊ปหนึ่งคือบอกแต่งกับแม่วะกรุ๊ปเดียวกันวะแต่งที่กรุ๊ปโอ
เป็นหยังบ่คือกันเนาะเขาแสดงหนังคือว่าว่าคือกัน
เอามันก็คือกันวะบ่คือแม่ก็คือพ่อ <laughs> ออกไปมาแล้วมวลเลือดบ่คือกัน
มันบ่แล้วนะ
บ่แล้วก็ออกไป
เผ็ดตำว่าอยู่ว่าสิบ่เผ็ดขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ช่องติ๊กสาวลาวลองซานเด้อบ๊ายบาย